พวกเราขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้รอบรู้มัคคุเทศก์น้อย โดยมีนักเรียนแกนนำในฐานดังนี้กับผมเด็กชายวรชิตทองบัณฑิตครับ
กระผมเด็กชายชัยภพ บุญชื่นครับ
ดิฉันเด็กหญิงทอฝัน ถาวรศรีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสุวพิชญ์ พูลสวัสดิ์
และดิฉันเด็กหญิงดั่งใจปรารถนาแก้วมาลาค่ะ ต่อไปดิฉันขอนำเสนอการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ สู่สมดุล4มิติ เงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขความรู้ การบูรณาการองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาผ่านทักษะการพูดเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่เพียงแค่การท่องเที่ยว แต่เน้นการฝึกพูดในเชิงสร้างสรรค์ เงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขคุณธรรม ได้ฝึกการใช้จิตสาธารณะ มีน้ำใจ และมีความอดทน 3 หลักการ หลักการที่ 1 ความพอประมาณ มีการแบ่งหน้าที่และหัวข้อให้กับเพื่อนร่วมงาน มีการเตรียมเนื้อหาในเชิงที่สร้างสรรค์ หลักการที่ 2 ความมีเหตุผล มีการนำเสนอที่ให้ข้อมูลแบบเป็นข้อเท็จจริง วางตัวเป็นกลาง มีความกล้าแสดงออก หลักการที่ 3 มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีการเตรียมพร้อม และวางแผนการนำเสนอเรื่องที่จะพูดอย่างมีเหตุผลค่ะ
สู่สมดุลสี่มิติ ด้านวัตถุด้านเศรษฐกิจ นำประสบการณ์ความรู้ของหลักการพูดที่ดี และนำข้อผิดพลาดมาพัฒนาตนให้สม่ำเสมอ เพื่อต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคต ด้านสังคม การแลกเปลี่ยนวิธีการพูด หรือพัฒนาให้ทันกับคำศัพท์ที่เกิดขึ้นใหม่ในสังคม ด้านวัฒนธรรม การให้ความรู้ ความเป็นมา สอดแทรกวัฒนธรรมอันดีงามของไทยที่ปฏิบัติสืบมา ด้านสิ่งแวดล้อม การให้ความรู้เชิงอนุรักษ์ทรัพยากรต่างๆ ทั้งนามธรรมและรูปธรรมค่ะ
สามศาสตร์ 1. ศาสตร์พระราชา ศึกษาข้อมูลอย่างตั้งใจ ไม่ยึดตัวเองเป็นหลัก มีความรับผิดชอบ ทำประโยชน์ต่อสังคม ทำงานอย่างมีความสุข 2. ศาสตร์สากล การค้นคว้าหาความรู้ การใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพเหมาะสม 3. ศาสตร์ภูมิปัญญา การศึกษาหาข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบจากปราชญ์ท้องถิ่น เพื่อนำความรู้จากแหล่งเรียนรู้ และสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน มาเผยแพร่ได้อย่างถูกต้อง 3. ศาสตร์ภูมิปัญญา การศึกษาหาข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบจากปราชญ์ท้องถิ่น เพื่อนำความรู้จากแหล่งเรียนรู้ และสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน มาเผยแพร่ได้อย่างถูกต้องผ่านการสื่อสารหลากภาษาครับ
พระบรมราโชบายด้านการศึกษา 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง เช่น การช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม เช่น การสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง 3. มีงานทำ มีอาชีพ เช่น การเรียนภาษาเพื่อต่อยอดในอนาคต 4. เป็นพลเมืองที่ดี เช่น การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวต่างถิ่นและต้อนรับเขาอย่างเป็นมิตรค่ะ
โดยฐานของเรามีเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนตามเป้าหมายดังนี้ครับ เป้าหมายที่ 4 สร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพ อย่างครอบคลุมและยั่งยืน และสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ เป้าหมายที่ 8 ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่อเนื่อง อย่างครอบคลุมและยั่งยืน การจ้างงานเต็มที่และผู้ผลิตภาพและการมีงานที่มีคุณค่าสำหรับทุกคน เป้าหมายที่ 9 สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่มีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ครอบคลุมและยั่งยืน และส่งเสริมนวัตกรรม เป้าหมายที่ 10 ลดความไม่เสมอภาคภายในและระหว่างประเทศ เป้าหมายที่ 14 อนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากมหาสมุทร ทะเล ทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ
ฐานการเรียนรู้รอบรู้มัคคุเทศก์น้อย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงดั่งใจปรารถนาแก้วมาลาค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงทองขวัญถาวรศรีค่ะ
我叫สุวิทย์ พงษ์สวัสดิ์ ชื่อมาสูดวิทยาเสียเซี่ยวเต๋อเสียเซิง 欢迎大家来到网盛堂谢谢。
ฮาจิเมะมาชิเตะ ชัยพฤกษ์บุญชื่นเดส บางแสนโยโคโซ
Hello everyone, my name is Vorachit Thongpandit. We are Little Guide from Ban Suan Wittaya School. We would like to welcome everyone to Bang Saen Beach. And we are in Bang Saen Beach. Bang Saen is one of most popular attractions in Chonburi. Visitors usually come to enjoy sea breeze here. Since it is really close to Bangkok, only 1 hour drive. Bang Saen has been a popular tourist destination for decades now. They are number one of beach beds and a lot of small shops and food stalls along the beach. If visitors would like to rent a motorcycle or a bicycle, there are a lot of rental shops ready to serve it. Bang Saen at the present is place offering full of facilities with reasonable price. On public holiday at the beach come to life, bustling with tourists from nearby town and city who have flocked to the coast to enjoy the sun, sea and sand. And is it why Bang Saen is as popular as Pattaya this day, especially for Thais? I want to invite everyone to travel in Bang Saen. I'm sure everyone will have a good experience. Thank you.
ค่ะสำหรับชายหาดบางแสนนะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดชลบุรีเลยค่ะยิ่งในช่วงวันหยุดนะคะจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาพักผ่อนอย่างล้นหลาม นอกจากนี้นะคะ ยังมีกิจกรรมให้ทำมากมาย ทั้งบานาน่าโบ๊ทจักรยาน หากทุกคนได้มาเที่ยวแล้วจะต้องประทับใจในบรรยากาศ ทิวทัศน์ที่ร่มรื่นและสวยงามแน่นอนค่ะ ต่อไปพวกเราจะพาไปจุดชมวิวที่เที่ยวอีกที่หนึ่งของบางแสน จะเป็นที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาสามมุก จุดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงควบคู่กับหาดบางแสน เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่สามมุกอันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นจุดชมวิวบนยอดเขา ซึ่งจุดชมวิวบนยอดเขาที่สามารถมองเห็นวิวทะเลแหลมแท่น และอ่างศิลา ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง 45 เมตร อยู่กึ่งกลางระหว่างบ้านอ่างศิลา และหาดบางแสน ในอำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีค่ะ
โดยชื่อสาวมุกนะคะ ปรากฏในตำนานเล่าว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าสาวมุก เป็นหญิงสาวสวย เป็นชาวเมืองบางปลาสร้อยกำพร้าบิดาและมารดา สาวมุกอาศัยอยู่กับยายที่เชิงเขา ต่อมาสาวมุกได้พบรักกับแสนบุตรชายของกำนันบ่าย เศรษฐีแห่งบ้านหินหรืออ่างศิลานั่นเองค่ะ ทั้งสองต่างสัญญาว่าจะรักกันชั่วนิรันดร์แต่ว่าฝ่ายกำนันบ่ายนั้นได้กีดกันความรักของทั้งสอง โดยให้แสนแต่งงานกับหญิงสาวอีกหมู่บ้านหนึ่ง สาวมุกเมื่อรู้ข่าวจึงได้ตัดสินใจกระโดดหน้าผา
ส่วนแสนเมื่อรู้ว่าสาวมุกเสียชีวิตไปแล้ว ก็เสียใจจึงกระโดดหน้าผาตามคนรักไป เพื่อตายตามคำสัตย์สาบาน ทางด้านกำนันภายหลังได้รู้สึกสำนึกผิด จึงนำเครื่องถ้วยชาม มาไว้ในถ้ำบริเวณเชิงเขา เพื่อเป็นที่ระลึกถึงความรัก ต่อมาชาวบ้านจึงเรียกเขาที่สาวมุกกระโดดว่า เขาสาวมุก ภายหลังจึงเพี้ยนเป็นสามมุก ส่วนชายหาดบางแสนที่พบศพชายหญิงทั้งสองหลังจากกระโดดหน้าผานั้น ชาวบ้านเรียกว่าหาดบางแสน เพื่อระลึกถึงนายแสน
เป็นยังไงกันบ้างคะ ตำนานความรักของเจ้าแม่สามมุก เป็นตำนานที่น่าเศร้าจริงๆเลยนะคะ แต่แม้ว่าเรื่องราวจะเศร้า สถานที่แห่งนี้ก็ยังเต็มไปด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน และนักท่องเที่ยวที่เดินขึ้นมาไหว้สักการะบูชาเจ้าแม่เขาสามมุก และแวะเวียนมาเที่ยวจุดชมวิวเขาสามมุกแห่งนี้ค่ะ
ค่ะชลบุรีไม่ได้มีแค่ทะเลน่าเล่น และจุดชมวิวที่สวยนะคะ แต่เรายังมีวัดจีนที่เป็นสถาปัตยกรรมจีนที่สวยงาม เราไปกันเลยค่ะ
全球各国的朋友们，大家好，欢迎观看我们的视频。我叫สุรพิษ คุณสวัสดิ์是马首用的学校的学生。今天我为大家介绍一座美丽的神社——哪吒山太子宫。哪吒山太子宫是孙武为人和游客崇拜的地方。它是一个非常受欢迎的神社。这座大教堂的建筑和装饰都是中式的。哪吒山太子宫是一座靠近大海的神社。人们来到哪吒山太子宫这里，是为了祭拜祈祷除除厄运，并欣赏的神色北京。大家来这里吧。
ค่ะสำหรับใครที่แวะเข้ามาอ่างศิลา อย่าลืมแวะเข้ามาไหว้สักการะขอพรศาลเจ้านาจากันด้วยนะคะ
こんにちは、ชัยพฤกษ์บุญชื่นです。ここは魚マーケットです。魚マーケットには有名なชลบุรี県です。ここには美味しい食べ物がたくさんあります。どうぞご覧ください。
ค่ะ และตลาดปลาบางแสนแห่งนี้ ไม่ได้มีแค่ของกินอร่อย และของฝากให้เลือกซื้อเท่านั้น แต่ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ สไตล์ญี่ปุ่น ให้ถ่ายรูปเช็คอินกันแบบไม่ซ้ำใครอีกด้วยค่ะ
皆さん、ぜひชลบุรีに来てください。
ค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวชลบุรีกันเยอะๆนะคะ และการเดินทางของพวกเราในวันนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย หากพวกเราขาดความมุ่งมั่นตั้งใจ นอกจากนี้พวกเรายังยึดนำคุณธรรมที่ดีมาใช้ และน้อมนำคำสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ด้วยค่ะ
ขอเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีกันเยอะนะคะ
As you can see in the video, there are many attraction places in Chonburi that you shouldn't miss. I hope everyone will enjoy and have a good experience. Thank you very much.
大家来ชลบุรี玩吧，谢谢。
皆さん、ぜひชลบุรีに来てください。